Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paraployy นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้องน้องน้อง จากคลิปที่แล้วเรารีวิวน้องหลุยส์ไปแล้ว วันนี้เราก็comeback มากับน้องหลุยส์วิตตองเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็คือรุ่น รุ่น รุ่นน้องคนนี้นะคะ น้องมีชื่อว่า Petit Sac Plat นะคะ น้องเป็น rare item ของปีนี้มากๆนะคะ น้องจะมีสองแบบนะคะ ก็คือเป็นผ้า canvas แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนังนะคะ เราจะขึ้นตรงนี้ให้นะคะ ทุกคนเป็นหนังนะคะ น้องคนนี้นะคะเป็นผ้า canvas เป็นลาย monogram นะคะ จะมีแบบเดียว แต่ถ้าเป็นหนังเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่สีนะคะ แต่เท่าที่เคยเห็นจะมีสีดำสีชมพูและอีกสีนึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่สีนะคะ เราเราเคยเห็นแค่สีดำกับสี สีเออชมพูเนาะแล้วก็ราคานะคะก็จะห่างกันไม่เยอะมากนะคะ นี่ ด้านข้างด้านนี้ พูดก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของใบนี้คืออะไร เนื่องจากว่าคุณแม่ของเรานั้นแบบเห็นผ่านๆทางเว็บแล้วแบบอุ๊ยมันสวยมันอยากได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยทำการจองนะคะ จองไปประมาณเดือนกว่าๆเลยเนาะกว่าจะได้น้องคนนี้มานะคะ ซึ่งค่อนข้าง เห็นแล้วค่อนข้างเตะตาเตะใจนะคะกับน้องคนนี้ น้องน่ารักมากจริงๆ น่ารักมากนะคะ ถือก็สวยนะคะ มีสายสะพาย cross body ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่า น้องสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ น้องใบเล็กน้องคนนี้ น้อง feel wallet wallet on chain เลยก็ว่าได้นะคะ เราก็ไปดูดีกว่าค่ะว่าน้องใส่อะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยทุกคนสำหรับน้อง Petit Sac Plat ตัวนี้นะคะ ราคาของผ้า canvas จะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาทนะคะ ถ้าตามเว็บเนาะ แต่ถ้าเป็นหนังนะคะ น้องจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ นี่คือราคาตามเว็บนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะปรับขึ้นหรืออะไรยังไง แต่อันนี้ก็คือราคาตามเว็บแท้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน น้องก็จะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างนี้ ทรงนี้กำลังมาแรงมากเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเซรีนอะไรอย่างงี้ก็แบบทำของแบบทรงนี้ออกมาเยอะมากนะคะ ก็ฮิตฮอตประจำปี น้องนะคะจะมากับสาย cross body นะคะ น้องก็ใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ เราจะมาลองแค่ แค่โทรศัพท์กับลิปสติกพอเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ากระเป๋าตังค์ไม่น่าจะใส่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพวก holder card หรือแบบเป็น card holder อะไรอย่างงี้ ก็น่าจะใส่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะเราจะมาลองใส่โทรศัพท์กันก่อนนะคะ โทรศัพท์ของเราจะมี grip ต่อข้างหลังนะคะ นี่ สิบเอ็ด Pro Max ค่ะทุกคน เราก็ใส่ลงไปนี่ ก็คือเท่ากับ สิบเอ็ด Pro เลย สิบเอ็ด Pro Max เลยนะคะทุกคน ขนาดกระเป๋าแบบสูงกว่า สิบเอ็ด Pro นิดนึง เราลองใส่ลิปสติกไปอีกแท่งนะคะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ feel เป็น wallet on chain เลยก็ว่าได้นะคะ น้องคนนี้ ข้างในก็จะมีที่ใส่การ์ดนะคะ เดี๋ยวเรา ซูมให้ดูแบบไกลๆดีกว่า นี่น้องจะมี เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ จะมีช่องตรงนี้เอาไว้ใส่การ์ดใส่บัตร บี ที เอส ใส่บัตร เอ็ม อาร์ ที บลาบลาบลานะคะ ส่วนความสูงของข้างในนะคะ ที่เป็นช่องการ์ดก็คือเท่าขนาดกระเป๋าเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะสะพายให้ดูนะคะว่า น้องคนนี้สามารถสะพายได้แบบไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน จบไปแล้วนะคะการรีวิว petit sac plat ตัวนี้เนาะเราคิดว่ามันเป็นใบที่น่ารักมากนะคะทุกคน แต่สำหรับคิดว่าถ้า แบบ ถ้าเป็นตัวเลือกที่จะซื้อว่าแบบเอ้ยจะซื้อหลุยอันนี้จะแบบซื้ออันนี้ดีไหมเรายังไม่แนะนำให้ซื้อใบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะแบบซื้อมาสะสมอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะคะ เป็นควรค่าแต่แบบควรค่ากับการมีมากนะคะน้องคนนี้แต่ถ้าใครจะซื้อแบบซื้อมาใช้อะไรอย่างนี้เรายังไม่แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากน้องใส่ของได้น้อยนะคะแล้วเรารู้สึกว่า มันอาจจะแอบหายากนิดนึงอะไรอย่างนี้ต้องทำการจองนะคะ เราคิดว่าถ้าซื้อมาใช้นี้เราแนะนำเป็นพวก Neverfull หรืออะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะสำหรับน้องนี้ก็อาจจะแบบมาถือสะพายเล่นๆนะคะ แบบถ่ายรูปเก๋ๆตามคาเฟ่ไปทำงานก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าทำงานก็อาจจะใส่ได้แค่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ต้องมีกระเป๋าแยกอันหนึ่งเนาะแล้วก็แบบ อาจจะไม่แนะนำสำหรับใครที่จะเออใส่ใบนี้ไปทำงานนะทุกคน แต่ถ้าใครจะใส่แบบเออไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะคะน้องคนนี้ Petit sac Petit sac plat นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทางเราก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ใครอยากให้เราทำใบไหนหรืออะไรยังไงก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ กดให้เราด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากสนทนาหรืออะไรอะไรยังไงกับเรานะคะ ก็ ไอ จี ใต้นี้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย